สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านครับมาดูวิธีการนำเสนอให้เฉียบคมนะครับแล้วก็สามารถสร้างความต้องการตั้งงบได้โดยเฉพาะการ present แบบ B2B Enterprise นะครับ Presentation ถือว่าเป็นขั้นตอนหรือกระบวนการที่สำคัญ หนึ่งในกระบวนการสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้นะเพราะว่ามันจะต้อง พูดนะครับหรือว่านำเสนอให้ตอบโจทย์รวมไปถึงการตอบคำถามต่างๆนะครับ ซึ่งมีเวลาจำกัดนะทุกคนต้องจำไว้ว่าเวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่ลูกค้าเขาให้ความสำคัญมาก การ present ที่แย่นะครับต่อให้สินค้าดี service ดี solution ดี อาจจะทำให้คุณขายไม่ได้นะครับไม่สามารถปิดการขายได้ ไม่ทำให้ลูกค้ามีความต้องการนะครับมันก็สำคัญมากๆขนาดนั้นแหละนะ Presentation นะอย่างแรกเนี่ยดีที่สุดเลยคือเตรียมตัว มาจากบ้านก่อนนะครับ ผมจะทำการบ้านก่อนเสมอครับก่อนที่จะไปเจอบริษัทลูกค้าเนี่ยการบ้านพอสังเขปที่ควรทำนะครับ หนึ่งก็คือธุรกิจเขาทำอะไรนะครับข่าวสารล่าสุดอย่างเงี้ยเข้าไปดูที่เว็บไซต์ได้ เรื่องความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับแล้วก็การประเมินเนาะว่า ในส่วนธุรกิจลูกค้ากับ solution ที่เราขายเนี่ย มีความ match กันหรือเปล่าอันนี้สำคัญมาก ดูง่ายๆก็คือว่าถ้าเรามีฐานลูกค้าระดับหนึ่งเนี่ยมีลูกค้าเก่า ซึ่งถ้าทำธุรกิจคล้ายๆลูกค้าใหม่ที่เข้าไปอ่ะจะดีมากๆเลย นะครับเพราะว่าเราจะมีพวก case study มีพวก กรณีศึกษาที่ดีนะครับหรือว่าโจทย์อะไรที่มันคล้ายๆกันอยู่ละ ตัวนี้จะเป็นประโยชน์มากนะครับแต่ถ้าเป็นธุรกิจใหม่ อันนี้ก็ต้องดูนิดนึง ทำการบ้านระดับหนึ่ง อย่างเช่นว่าผมนะ case study ผมเคยขายระบบ AI เนี่ยให้กับธุรกิจที่เป็นกลุ่ม เทคโนโลยีเป็นหลักรถยนต์อย่างเงี้ยซึ่งมันแบบ match กับ AI ใช่ไหมเป็นเทคโนโลยีความล้ำสมัย แต่ทีเนี้ยผมเข้าไปธุรกิจด้านความงามอย่างเงี้ยพวก skincare หรือว่า healthcare เนาะ สุขภาพ AI เนี่ยมันเป็นอะไรที่เสมือนถูกไหม ดังนั้นธุรกิจที่เป็นความงามเขาต้องการความจริงความ real อย่างเงี้ย บอกตรงๆว่าทำการบ้านแต่แรกอะได้กลิ่นแล้วว่าอาจจะ match กันไม่ได้ ถูกไหมอันนี้รู้ตั้งแต่ก่อนเข้าแล้วนะครับ แต่ว่าอันนั้นก็ยังลองเข้าไปอยู่เพื่อพิสูจน์สมมุติฐานนะว่าไอ้สิ่งที่เราคิดอะ มันตรงกับที่เรา วางไว้หรือเปล่านะครับปรากฏว่าก็จริงด้วยครับมันก็ยัง match กันไม่ได้ไม่เป็นไรเลยก็เรียนรู้เรียบร้อยแล้วก็ confirm จากลูกค้าไป feedback ที่ได้ก็คือลูกค้าก็มองว่าโอเคนะครับแต่เขาก็ต้องการความ real มากกว่า ก็ไม่เป็นไรเลยนะครับสบายใจ ตอนนี้ต่อจากนั้นครับการเตรียมตัวไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจลูกค้าเนาะ จะดีกว่านั้นถ้ารู้ว่าคุยกับใครนะครับอย่างเช่นถ้าเรานัดลูกค้าเนี่ยผมจะเช็ค LinkedIn เลย เพื่อไปหาจุดร่วมเนาะหลายๆอย่างก็ดูเรื่องของเรซูเม่ลูกค้าเรื่องของประวัติอะไรใน LinkedIn เขาเนาะอย่างบางท่านเนี่ยจบสถาบันเดียวกับผมเนี่ยมันก็สามารถสร้างความคุ้นเคยได้ง่ายใช่ไหมอย่างเช่นเรารู้ว่าเขา จบศาสตร์ศิลป์มาอย่างเงี้ยผมก็ happy มากนะครับเวลาคุยว่าแบบเนี่ยผมเรียนศาสตร์ศิลป์มาอะไรเงี้ย มันก็จะสร้างความคุ้นเคยได้ง่ายมากเลยนะครับ หรือว่าเรื่องความรับผิดชอบเขาขอบเขตเขาอย่างเงี้ยครับมันก็จะพอประเมินได้นะเรื่องนิสัยใจคอต่างๆเรื่องของ ตัวความรับผิดชอบเนื้องานความคาดหวังของเขาอย่างเงี้ยอันนี้ค่อนข้างสำคัญ พอสมควรเลยนะครับ ได้เข้าไปสักทีนะ เรื่องของการเตรียมตัวก่อนออกจากบ้านนะครับอันนั้นมันก็ต้องเต็มอยู่แล้วเนาะคงไม่ต้องพูดเยอะแต่ขออย่างเดียวเลยคือต้องตรงเวลานะครับวางแผนดีๆผมก็พลาดน้อยมากนะเรื่องเวลาคือแบบมันต้องสุดวิสัยจริงๆเนี่ยถ้าด่วนต้องรีบโทรนะครับล่วงหน้าให้เร็วที่สุด เช่นเราอาจจะสายประมาณ10นาทีก็ต้องรีบขอโทษไปแล้วก็ให้ลูกค้าอย่าปล่อยให้เขาแบบ last minute ก็คือแบบมาบอกนาทีสุดท้ายนะครับอันนี้คือผมรับไม่ได้จริงๆนะ เมื่อเข้าไปสู่บรรยากาศ present แล้วครับแนะนำตัวทีมงานเสียบคอมชาร์จเรียบร้อยจอเจออะไรต่อนะครับพยายามเตรียมพร้อมนะอย่างเรื่องอะแดปเตอร์อย่างเงี้ยบางคนใช้ MacBook อ่ะ มีนะครับที่ต่อไม่ติดอย่างเงี้ยหรือว่า present ของบางท่านต้องใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ย แล้วสัญญาณมันไม่ดีอ่ะเป็นไปได้นะบางคนใช้เน็ตมือถืออย่างเดียวสัญญาณดันไม่ดีเนี่ยมันอาจจะทำให้เราดูแบบ ถ้าภาษาอังกฤษเรียก awkward นะคือดูไม่ค่อยมืออาชีพดูแบบเฟอะฟะ อันนี้เราก็เป็นมืออาชีพเราก็จะไม่ให้พลาดเรื่องนี้เด็ดขาด อย่างผมเนี่ยจะเตรียมถึงขั้นว่ามี อินเทอร์เน็ตนะครับเป็น Wi-Fi Pocket เนี่ย ติดมือมาเลยนะครับทำให้พลาดเรื่องนี้ยากมากนะครับ ต่อมาครับ แลกนามบัตรนะแลกนามบัตรเนี่ยผมจะชอบสไตล์ญี่ปุ่นมากคือแลก2มือ เวลารับลูกค้าเนี่ยอย่ายื่นให้มือเดียวอย่างเงี้ยยื่นอย่างเงี้ยมันดูไม่ค่อย professional และไม่ค่อยสุภาพ คือเราให้เกียรติลูกค้าแบบสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะให้2มือใช่ไหมแล้วก็แพนนะครับ สวัสดีครับผมแพนครับอ่านชื่อตำแหน่งเรานะครับผมเป็น founder and CEO นะครับยินดีที่ได้ เข้ามาในวันนี้มากนะครับเมื่อรับนามบัตรลูกค้าก็ อ่านชื่อลูกค้านะเป็นชื่อที่เพราะที่สุดสวัสดีครับคุณเอกชัยนะครับโอเค ผมขอเรียกเป็นชื่อเล่นได้ไหมครับเนี่ยการขอเรียกชื่อเล่นจะทำให้ เกิดความสนิทสนมมากขึ้นนะอันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆเวลาผมรับชื่อเล่นมาปุ๊บผมก็จะวงเล็บแล้วก็เขียนชื่อเขาชื่อเล่นชื่อเล็กเนี่ยคุณเล็กครับโอเคนะครับ เอานามบัตรลูกค้าวางไว้ที่โต๊ะเนาะเมื่อเริ่มนำเสนอนะครับผมอยากให้ทุกคนไม่ลืมที่จะเปิดการขายนะ จำไว้ว่า present ที่ห่วยนะสำหรับผมเนี่ยคือหลับหูหลับตานำเสนอตั้งแต่หน้าแรกเลย ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ เปิดการขายเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับ chit chat คนไทยเนี่ยจะชอบอะไรที่เฮ้ยมี small talk สักนิดหนึ่งสร้างความคุ้นเคย เราก็จะเปิดการขายแบบสวัสดีครับ ก่อนนำเสนอเนี่ย เราจะ มี solution เนี่ยวันนี้มาเยอะมากเตรียมอะไรมาหลายอย่างนะครับแต่ว่าผมอยากจะถามลูกค้านะครับเผื่อว่าโจทย์หรือว่าความต้องการลูกค้าเนี่ย ตรงกับสินค้าของผมบางรายการผมจะได้เลือกนำเสนอเฉพาะสินค้านั้นเห็นไหม คือเราอยากจะถามลูกค้าเนี่ยมันเป็น เซลล์ที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว เวลาจะ present ขายอะไรเนี่ยนึกถึงขายรถอะ จู่ๆคุณเดินเขามาเดินมาปุ๊บบอกเฮ้ยรถคันนี้เจ๋งครับลูกค้าต้องซื้อรุ่นนี้เลย คุณไม่ได้ถามอะไรเขาสักอย่างเนี่ย บางทีเขาบอกเฮ้ยผมอยากได้รถปิกอัพเนี่ยแต่คุณไปขายรถเก๋งให้เขา ซึ่งต่อให้มันเจ๋งนะแต่เขาไม่ได้ต้องการเขาต้องการปิกอัพเพื่อเอาไปทำงานอย่างเงี้ย มันก็คือไม่ตรงถูกปะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นไอการถามเพื่อการ present ที่ตรงจุดที่สุดเนี่ยแหละครับจะทำให้การนำเสนอคุณเฉียบคม ผมก็จะบอกลูกค้าไปด้วยสคริปต์เมื่อสักครู่นี้นะครับขอถามคำถามเกี่ยวกับธุรกิจลูกค้าหรือลูกค้าสักเล็กน้อยอย่างเงี้ยเผื่อเจอโจทย์หรือว่าความต้องการที่ตรงจริงๆเนี่ยผมจะได้เลือกนำเสนอจำไว้นะ key คือเลือกนำเสนอนะครับ ทีนี้มันก็จะเข้าสู่ chit chat talk สักเล็กน้อยเนาะผมแนะนำว่า นึกอะไรไม่ออกนะครับว่าจะถามอะไรเนี่ย เราขายสินค้าอะไรอยู่ก่อนถูกไหมเราจะขายรถเราจะขายระบบ IT เราจะขายซอฟต์แวร์ขายก่อสร้างอะไรเนี่ย ถามก่อน เกี่ยวกับสินค้าเราเนี่ยแหละ นึกออกไหมตอน present เนี่ยเรา present โอ้โหของเราเทพนู่นนี่นั่น อย่าพึ่งเราถามเกี่ยวอะไรที่มันเชื่อมโยงสินค้าเราก่อนอย่างเช่นตัวอย่าง case study อย่างผมขายเรื่อง ตัวกล้องวงจรปิดอ่ะ ให้กับ ธุรกิจที่เป็นโรงแรมหรือว่าห้างขนาดใหญ่อย่างเงี้ยคำถามเนี่ยคือเราขายกล้องใช่ไหมมันก็ต้องถามเกี่ยวกับกล้องก็เข้าเรื่องเลยครับคุณลูกค้าเดี๋ยวถามนิดนึงครับว่าตอนนี้กล้องมีจำนวนกี่ตัวแล้วเห็นไหมมันเป็น basic ที่แบบเก็บข้อมูลกัน ลูกค้าจะบอกมีประมาณ200ตัวอย่างเงี้ยอ่ะต่อมา ไอ้กล้องเรามีเรื่องระยะประกันยาวนานใช่ไหมเราก็ถามเขาว่าแล้วตอนนี้ประกันของตัวกล้องเนี่ยเป็นไงบ้างครับ กี่ปีแล้วอย่างเงี้ย ถ้าลูกค้าบอกประมาณ2ปี3ปีเนี่ยเห็นไหมมันก็เริ่มเข้าทางปะก็คือลูกค้าเขาน่าจะเริ่มหมดประกันเนี่ยแล้วมันถามต่อได้ด้วยว่า หลังจากหมดประกันลูกค้าจะทำไงต่อเห็นปะ บางทีลูกค้าอาจจะแบบผมก็ยังไม่รู้เลยอย่างเงี้ยมันจะได้มีช่องโหว่บางอย่างที่เราแบบสามารถ present ได้ สามารถแบบบอกได้ว่าไอ้ของใหม่เรามันดียังไงใช่ไหมหรือถามอะไรอีก เรื่องสเปคอย่างเงี้ยลูกค้าตอนนี้กล้องปัจจุบันเนี่ยสเปคกี่ล้านพิกเซลครับอย่างเงี้ยเขาอาจจะบอกว่า5ล้าน ไอ้ของเรา10ล้านอย่างเงี้ยเราก็จะเจออีกว่าเฮ้ยของเราแม่งเด่นกว่าใช่ไหม ลูกค้ามีระบบดูผ่านมือถือไหมครับเนี่ย อาจจะตอบว่ามีหรือไม่มีก็ได้เนาะดูเสียงได้ไหมอย่างเงี้ย คืออะไรถ้า เขาใช้สินค้าบางอย่างอยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วคำตอบบางอย่างมันด้อยกว่าไอ้ของใหม่เราเห็นไหมคุณจะเจอเลยว่ามันมีช่องโหว่ที่เรา สามารถ present ด้วยจุดเด่นกว่าอย่างเงี้ยทำให้เขาเห็นคุณค่าได้ทำให้เขามีความต้องการ ทีนี้ขั้นสูงสักนิดนึงนะ มันคือการโยนปัญหาเนี่ยไปให้ลูกค้าลองตอบดู อย่างเช่นเราฟังมาแล้วใช่ไหมเช่นประกันจะหมดเนี่ย มันน่าจะเกิดปัญหาใช่ไหมถ้าหมดประกัน เราก็ถามเขาไป แล้วหลังหมดประกันจะทำยังไงอะครับพี่แบบ ทางผู้ให้บริการรายเดิมเขาจะมีบริการซ่อมหรือเคลมอะไรได้ไหม เห็นไหมมันเป็นอะไรที่แบบเป็นปัญหาที่ยุ่งยากขึ้นมาแล้ว ลูกค้าเนี่ยอาจจะแบบต้องคิดแล้วว่าจริงว่ะมันต้องหาวิธีแก้ปัญหา เนี่ย ถ้าเขาตอบว่าก็ยังไม่รู้เลยหรือนู่นนี่นั่นอ่ะ คุณขยี้ต่อได้ด้วย แล้วถ้าเกิดกล้องมันเสียอย่างเงี้ย แล้วหมดประกันดันเสียมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างเงี้ย ลูกค้าจะทำยังไงดีครับ อาจจะส่งผลกระทบกับเรื่องภาพลักษณ์หรือชื่อเสียงของโรงแรมไหมครับ เห็นไหม คือจากที่แค่กล้องเนี่ยแม่งจะหมดประกันเนี่ย คุณสามารถถามไปถึงเรื่องว่า ชื่อเสียงของโรงแรมอาจจะเสียได้ ซึ่งมันเชื่อมโยงกันไปหมดเลยเห็นไหมคำถามที่คุณถามมันเชื่อมโยงกัน มันเป็นคำถามที่มีเหตุและผลอย่างเงี้ย นะครับ เนี่ยเป็นการถามคำถามเบื้องต้นก่อน present นะครับ ทีเนี้ย คุณก็จะเข้าสู่การ present ที่ดีได้แล้ว ก็คือ คุณลูกค้าครับเนี่ยจะดีไหมถ้าเกิดว่ามีกล้องรุ่นใหม่ที่น่าจะตอบโจทย์อะไรหลาย ๆ อย่างได้นะครับ เดี๋ยวขอนำเสนอเลยเห็นไหมคุณก็เข้าเรื่องในการ present ได้ละนะครับ มันก็จะดู smart แล้วก็ดูคมนะครับ อย่าง feature บางอย่างอย่างเงี้ย เช่นเรา ลูกค้าบอกว่าไอ้ดูดเสียงเนี่ยมีเหมือนกันใช่ปะ เราก็มีซึ่งมันเหมือนกันไม่ได้ต่างอะไร พอเจอไอ้คุณสมบัติเนี้ยเราก็ข้ามได้เห็นไหมหรือว่าไอ้กล้องบางรุ่น หรือว่าขายรถเนี่ยเห็นไหมไอ้รถที่ลูกค้าเขาไม่ได้สนใจอ่ะมันไม่ต้องเสียเวลาถูกไหมคุณมีรถเป็นสิบสิบรุ่นอ่ะ ลูกค้าเขาสนอยู่รุ่นเดียวอ่ะคุณก็คุยแต่เรื่องนั้นเนี่ยไม่งั้นมันเสียเวลา นะครับ present มันจะเฉียบคมมากเลยนะครับ มันก็จะมี session อีกอันหนึ่งที่ควรทำมากๆนะ ถ้าทำได้นะครับ คือการ demo นะครับ demo ทำสาธิต หรือจับลูกค้าแบบให้ลองใช้ถ้าทำได้นะ ส่วนใหญ่ถ้าเซลล์อ่ะพกของไปด้วยอ่ะ หรือว่าอย่างผมเป็นโปรแกรมอย่างเงี้ย ผมก็เปิดให้ดูเลยเออมันทำงี้งี้งี้ นะครับ ซึ่งมันเห็นภาพไง หรือขั้นว่าอัดวิดีโอก็ได้นะครับ อัดเป็นคลิปอย่างเงี้ย อัดให้ลูกค้ารู้สึกว่า เฮ้ยมันมีความเจ๋งอย่างเงี้ย มันสามารถทำได้อย่างที่ลูกค้าต้องการผลลัพธ์แบบโอเคอย่างเงี้ย มันจะดูดีมากๆเลยนะครับ ในสายตาลูกค้า นะ ถ้าเขาชอบในมุมนี้นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าถึงขั้นสาธิตแล้วเขาพูดเองว่าผลลัพธ์ดีอ่ะ ไม่ค่อยมีปัญหาและน่าจะตั้งงบได้นะครับ น่าจะแบบไปต่อได้ แต่ผมฝากสักนิดนึงก็คือ การ present อีกอันนะ ที่เป็นข้อมูลเชิงตัวเลขที่ยอดเยี่ยมนะ ก็คือเรื่อง ROI ใช่ไหมนะทุกคน Return of Investment นะครับ ROI หมายความว่า คุณมีการคำนวณอะไรบางอย่างนะครับ คุณมีการคำนวณเรื่องของตัวผลลัพธ์อย่างเงี้ย หรือว่าความคุ้มค่าอย่างเงี้ย นึกถึงเอาเรื่องกล้องนะ กลับมาเรื่องกล้องเคสกล้อง เช่นคุณบอกว่าถ้าเปลี่ยนกล้องรุ่นใหม่เนี่ยโอเค ครั้งแรกมันอาจจะเสียเงินเท่านี้ แต่มันสามารถลดค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ เพราะมันดูผ่านมือถือได้อย่างเงี้ย ห้อง control room หรือว่าเรื่องเซิร์ฟเวอร์หรือ cloud การเก็บข้อมูลอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งค่า maintenance เนี่ย ระยะยาวมันอาจจะคุ้มค่ากว่านึกออกไหมเหมือนว่าแบบใช้แล้วคืนทุนภายในกี่ปีกี่ปีอย่างเงี้ย นึกถึงรถไฟฟ้าอ่ะถ้าเทียบรถน้ำมันเนี่ยเราเป็นเซลล์เราก็เอาเครื่องคิดเลขมากดว่าเนี่ยถ้าลูกค้าใช้รถน้ำมันต่อไปก็เดือนละ7-8 พัน แต่ถ้าเกิดรถไฟฟ้าเนี่ยมันเหมือนลดค่าน้ำมันเลยอ่ะแล้วแต่ค่าไฟเพิ่มขึ้นนะอาจจะ1,000แต่ค่าน้ำมันลดลงแบบ7,000อย่างเงี้ยซึ่งมันดีไง มันก็หมายความว่าทั้งปีเนี่ยสามารถ save เงินได้ถึง84,000 บาทเห็นปะ ซึ่งผ่านไป5ปีก็ประมาณ400,000 500,000เห็นไหมตัวรถมันอาจจะ ลด800,000เนี่ยแต่มัน save เงินได้ถึง400,000เนี่ยนะครับถ้ามีตรงเนี้ยมันจะยอดเยี่ยมมากเลยนะมันจะทำให้แบบ ความ present ROI แม่งคมมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คุณเนี่ยเริ่มตรงนี้นะครับเรื่องของ Return of Investment ROI เนาะ คือต้องมีนะโดยเฉพาะการแบบ engineering อะไรอย่างเงี้ยนะครับจำเป็นมาก นะ สุดท้ายครับอย่าลืม next step เนาะ next step ก็คือว่าคุณเนี่ย ต้องไปต่อกับลูกค้าเนาะด้วยการสาธิตอะไรก็ตามนะด้วยการแบบ ขอลูกค้าแบบทำ demo ในขั้นตอนถัดไปอย่างเงี้ยขอทำงบประมาณอะไรเงี้ยคุณทำไป นะ หรือ quotation จำไว้นะครับว่า commitment ของตัว การ present ไปแล้วอ่ะต้องทำ budget ให้ได้นะต้องตั้งงบให้ได้ นะตั้งงบหมายความว่า ลูกค้าครับถ้าลูกค้ายังไม่ว่ายังไงเนี่ยถามไปเลยก็ได้นะว่าแบบมีโจทย์ให้ลองเลยไหม แบบมันต้องตั้งงบให้ได้อ่ะคือถ้าทำถึงขนาดนี้แล้วนะบรรยากาศค่อนข้างโอเคเนี่ย คือต้องขอโจทย์และทำ requirement ต่อให้ได้นะครับอันนี้มันจะทำให้แบบเราอ่ะ ไปต่อได้ไวนะครับเป็นการเร่ง sales process ให้มันเข้าสู่ตัว presentation ไปจนถึงแบบตั้ง budget ได้เร็วขึ้นนะอันนี้ต้องฝากไว้เลยนะครับ ถ้ายังไม่ยังไงต้องเป็นคนวางโจทย์ด้วยซ้ำนะอันนี้ผมเพิ่ม advanced เทคนิคนะครับอย่าแบบเงียบไม่มีอะไรเกิดขึ้นแบบไม่ได้ไปต่อเป็นอะไรที่ผมเองมีเวลาจำกัดเหมือนกันผมก็เสียเวลานะ อุตส่าห์แบบนัดคุยทั้งสองฝ่ายมันต้องไปต่อให้ได้นะครับก็ส่วนใหญ่ถ้าให้สัก 80% เนี่ยผมว่าได้ไปต่ออยู่แล้วนะครับ หวังว่าการ Presentation อันนี้นะครับจะทำให้คุณเนี่ยง่ายและเฉียบคมมากขึ้นนะครับแล้วพบกับคลิปกูนี่แหละเซลล์ร้านได้ใหม่นะครับวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ